มันมีหลักการและมีเหตุผลมีตรรกะความคิดของแต่ละฝ่ายที่ไม่เหมือนกันครับ อาจจะต้องซื้อมาเป็นคู่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับ Billtogether นะครับ วันนี้อยู่กับโลก Gunpla เล็กๆของผมนะครับ กับโมเดลกันดั้มที่ผมมีนะครับ จากประสบการณ์ของผมนี่เองที่เริ่มต้นสะสม Gunpla ได้ไม่นานเท่าไหร่เนี่ยครับ ผมอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ครับที่อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆ ที่อยากจะเข้ามาสนใจในโมเดล Gunpla หรือในวงการนี้นะครับว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปซื้อ Gunpla หนึ่งกล่องเนี่ยครับจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนก็ได้เนี่ยเพื่อนๆควรจะต้องมีอะไรและต้องรู้อะไรเป็นพื้นฐานเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อโมเดล Gunpla สักหนึ่งตัวกับ หก สิ่งที่ต้องรู้ก่อนซื้อ Gunpla วันนี้ผมจะมาเล่าให้หมดเปลือกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างไปเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องที่ต้องรู้เรื่องที่หนึ่งก็คือการเลือกตัวละครหรือเลือกโมเดล Gunpla ที่เพื่อนๆอยากจะต่อเป็นตัวแรกนะครับเนื่องจาก World of Gunpla เนี่ยหรือ World of Gundam นะครับมีตัวละครมากเป็นร้อยร้อยตัวเลย มี mobile suit รุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นโน้น มีตัวดีตัวร้าย ฝ่ายดีฝ่ายพระเอกนะครับเพื่อนๆมีเป็นร้อยร้อยตัวเลย มีทั้งหมด สี่สิบแปด ภาคนะครับเพื่อนๆ แล้วปัจจุบันก็มีภาคใหม่ออกมาอีก เลือกจากที่เพื่อนๆชอบเฮ้ยเตะตาน่าสนใจเป็น motivate เบื้องต้นให้เพื่อนๆอยากจะต่อโมเดล Gunpla นี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่รู้จะเลือกตรงไหนมันเยอะจริงๆ แล้วก็ผมอยากจะแนะนำนะครับ มีอยู่ สอง ตัวที่อยากแนะนำก็คือปู่ดั้มนะครับคือกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง หรือปู่ดั้มนะครับ มีคนขับหรือตัวละครที่เป็นมนุษย์ขับ mobile suit นี่ก็คือ amuro Ray นะครับสมญานามว่าปู่ดั้มอันนี้คือตัวละคร main หลักสำคัญของกันดั้มนะครับและเป็นตัวแรกนะครับเพื่อนๆและอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายอาธรรมนะครับหรือฝ่ายคู่กรณีแล้วก็คือว่าตัวซาซาคุทูเป็นตัวละครนะครับแล้วก็เป็นโมเดล หรือว่าก็เป็นตัวสีแดงนะครับซาซาบิ นะครับคนขับขี่ก็คือชาแอสนาเบิลนะครับเป็นพลขับของ mobile suit ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสมญานามมันก็คือลูกศรสีแดงแรงสามเท่า สมญานามน่ารักมากเลยครับเพื่อนๆคราวนี้ครับเพื่อนๆผมอยากแนะนำสองตัวนี้ก่อนให้เพื่อนๆไปเลือกกันก่อนว่ากันดั้มปู่ดั้มดีหรือซาซาบิบีเพื่อนๆเลือกได้หมดเลยครับเพื่อนๆเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆไม่จบแค่ตัวแรกแน่นอนครับอาจจะต้องซื้อมาเป็นคู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ผมแนะนำนะครับเป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อก่อนนะครับเป็นซื้อกล่องอย่างนี้ครับเพื่อเป็น motivate ให้ตัวเองในการเริ่มในการที่อยากจะต่อ Gunpla นะครับเพื่อนๆหรือจริงๆเพื่อนๆอาจจะเลือกตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่ามันอยู่ที่ความชอบของเพื่อนล้วนๆซึ่งจริงๆแล้วในโมเดลกันดั้มตัวนี้ครับจริงๆมันไม่มีใครดีหรือไม่มีใครร้ายมันมีหลักการและมีเหตุผลมีตรรกะความคิดของแต่ละฝ่ายที่ไม่เหมือนกันที่ต้องการมุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางที่คล้ายๆกันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเชียร์ฝั่งไหนมากกว่านะครับอย่างซาซาบิเนี่ยคนว่าเป็นตัวร้ายแต่จริงๆความคิดของเขาอย่างชาแอสนาเบิลเนี่ยที่เป็นคนขับ mobile suit เนี่ยเขาก็มีความคิดของเขาที่ทำให้เขาเลือกวิธีนี้ ทำดูแลเพื่อนมนุษย์แบบนี้ต้องการวิธีนี้ลบล้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มันก็เป็นตรรกะและความคิดในของเขา ส่วนฝั่งพระเอกกันดั้มก็มีตรรกะในความคิดของเขาเหมือนกันสองฝั่งเคารพซึ่งกันและกันนะครับ แต่เพื่อนๆไปตัดสินใจเองว่าเชื่อชอบฝั่งไหน เพราะว่าตอนนี้ในโลกของกันดั้มเนี่ยคนก็ก็แบ่งฝ่ายกันซ้ายขวาชอบอย่างละเท่าๆกัน บางคนชอบซาคุบางคนก็ซาซาบิบางคนก็ชอบกันดั้มนะครับเพื่อนๆไปเลือกเอาตามใจได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งที่ต้องรู้ก่อนคือการเลือกตัวละครนะครับ เรามาสู่ข้อที่สองที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ นั่นก็คือขนาดโมเดลต่างๆนะครับของโมเดล gunpla เนื่องจากบริษัทบันไดนัมโคตัวแทนลิขสิทธิ์หลักในการผลิตตัวโมเดล gunpla นะครับได้ผลิต gunpla ออกมาอยู่หลายขนาดมากๆนะครับ ขนาดแรกนะครับก็คือขนาด เอส ดี เอส ดี ก็คือขนาดเล็กสุดของโมเดล gunpla นะครับเพื่อนๆอยู่ตัวนี้ ความสูงของตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ เป็นตัวเล็กสุดของโมเดล gunpla แต่น่ารักมากเลยนะครับเพื่อนประกอบมาก็จุ๋มจิ๋มน่ารัก แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย ผมก็มีอยู่ตัว สอง ตัว นี่อยู่ข้างหน้า clear color ด้วยอ่า ไปสู่ type ที่สองนะครับก็คือ เอช จี คือชื่อย่อมาจากคำว่า High Grade นะครับเพื่อนๆ เป็นโมเดลขนาดสูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรโดยประมาณนะครับเพื่อนๆ มีขนาดอัตราส่วนก็คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ในตัว High Grade เนี่ยครับจะทางบันไดนัมโคเนี่ยจะผลิตโมเดลออกมาในจำนวนที่มากที่สุด และมีตัวละครแทบจะครบทุกตัวละครในซีรีส์กันดั้ม สี่สิบแปด ภาคนะครับเพื่อนๆ แต่ เอช จี Grade ก็คือตัว High Grade ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมากนะครับในการเริ่มต้นในการประกอบโมเดลนะครับเพื่อนๆ ต่อมาครับ เราจะเรียกว่า อาร์ จี หรือเป็นชื่อย่อของคำว่า Real Grade นะครับเพื่อนๆ Real Grade ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรเท่ากับตัว High Grade นะครับเพื่อนอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากันเป๊ะเลย แต่คำว่า Real Grade Real Grade มีความสำคัญอย่างไรก็คือ Real Grade จะมีคุณภาพ detail รายละเอียด ที่สลับซับซ้อนสวยงามมากกว่า High Grade เป็นตัวที่มี Quality มากขึ้น สวยมากขึ้น detail ดีขึ้น ตัวขยับจุดจอยต่างๆ ขยับได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ขนาดจะเท่ากับ High Grade เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าอยากได้เป็น เอช จี หรืออยากได้เป็น อาร์ จี อาร์ จี ก็จะสวยกว่า จอยดีกว่า รายละเอียดดีกว่านะเพื่อน อันนี้ก็คือจุดแยกของ เอช จี กับ อาร์ จี ไซส์เท่ากัน แต่แค่ความละเอียด อาร์ จี จะดีกว่า และก็ราคาซื้อหาจะสูงกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเลยครับ นั่นก็คือ เอ็ม จี หรือว่า Master Grade นะครับเพื่อนๆ Master Grade จะมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ อย่างตัวนี้ โมเดล สาม ตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ Gundam Wing หรือว่าเป็น Thunderbolt หรือว่า Sazabi เนี่ย มีขนาดโมเดลประมาณ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรแต่ความเป็นจริงอย่างเพื่อนๆเห็นมันจะสูงกว่าบางตัวก็สูงไซส์นี้บางตัวก็ใหญ่กว่าอย่างซาซาบิเนี่ยเพื่อนๆดูตัวเบ้อเริ่มเลยเกือบฟุตมันเป็นมาตรฐานกลางนะเพื่อนแต่ความเป็นจริงหลังประกอบออกมามันอาจจะสูงขึ้นใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นยาวขึ้นแล้วแต่ตัวแล้วแต่ไซส์นะครับเพื่อนๆ แต่ Master Grade นี่คือเป็นขนาดอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะครับเพื่อนๆมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเป็นขนาดและเป็นตัว โมเดลที่ได้รับความยอดนิยมมากที่สุดในท้องตลาดและเพื่อนๆสะสมโมเดลในรุ่น Master Grade นี้เยอะมากนะครับเนื่องจากขนาดที่มันจับพอเหมาะพอเจาะแล้วก็ขนาดตัวที่ใหญ่กำลังดีไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปต่อไม่ยาก detail ดีคุณสมบัติดีจับต้องง่าย อุปกรณ์มีเยอะของเล่นมีเพียบ อันนี้คือข้อดีของ Master Grade นะครับเป็นตัว Hot Hit Top Hit ที่สุดในรุ่น Master Grade ถ้าไปถามโพลว่าเพื่อนๆชอบเล่นรุ่นไหนสูงสุด เอ็ม จี คือหนึ่งในคำตอบที่เพื่อนจะได้เห็นจากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ เอ็ม จี Master Grade แต่ mg Master Grade ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยครับมันจะมีตัว collab ด้วยเป็นตัว collab ก็คือ เอ็ม จี World Car ก็คือ เอ็ม จี ไป collab กับ Car นั่นเอง Car นี่คือชื่อย่อของนักออกแบบชื่อคุณคาโตอิฮาจิเมะก็คือการเอาโมเดลเวอร์ชัน เอ็ม จี มาร่วมกับ collab กับ Car กลายเป็นโมเดล เอ็ม จี World Car ซึ่งโมเดล เอ็ม จี World Car อย่างที่เห็นครับเพื่อนๆเนื่องจาก เอ็ม จี World Car นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีความสูงเท่ากับ เอ็ม จี ขนาดเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดแต่มี detail มีรายละเอียดอลังการกว่ามากกว่าสวยกว่าที่ปกติในโมเดล เอ็ม จี มันเลยเป็นการ collab กันอย่างที่เพื่อนๆเห็นผมก็จะสะสมในโมเดล เอ็ม จี World Car อยู่นะครับผมเลือกเจาะจงเลยจะสะสมเฉพาะโมเดล เอ็ม จี World Car เท่านั้นเพราะว่ามันจะได้เจาะจงลงไปว่าอยากสะสมตัวไหนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ในโมเดลต่อมานั่นก็คือ พี จี หรือ Perfect Grade นะครับเพื่อนๆเป็นตัวขนาดประมาณสามร้อยมิลลิเมตรหรือประมาณหนึ่งฟุตหรือจะใหญ่กว่านะครับเพื่อนๆขนาดอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบถือว่าเป็นตัว top hit ที่สุด detail ดีที่สุดรายละเอียดดีที่สุดแพงที่สุดและเป็นที่สุดสวยที่สุดอลังที่สุดเป็นสุดยอดที่นักสะสมอยากได้ในตัว Perfect Grade นะครับมันก็ชื่ออยู่แล้วว่า Perfect Grade มันคือ D the Perfect แต่ข้อเสียมันอย่างเดียวคือตัวมันใหญ่และ detail มันเยอะตู้เตอร์เนี่ยขนาดช่องเชิงมันก็ใส่ลำบากมันก็ต้องทำไซส์พิเศษขึ้นมาให้มันในการเก็บแล้วฝุ่นก็จับง่ายอันนี้ส่วนตัวนะเพื่อนๆแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ Perfect Grade อยากได้อย่างที่ผมแจ้งในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมไปเที่ยวฟุกุโอกะเนาะที่ผมไปที่ลาลาพอร์ตผมก็อยากได้ผมอยากได้ Perfect Grade อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ขีดสอง Unleashed ซึ่งมันไม่มีผมอยากได้ตัวนั้นมากมันสมบูรณ์แบบเป็นกันดั้มตัวใหญ่สวยงามเงาวิ่งตั้งอยู่เป็นตง่าของ อยู่ตรงกลางของของสะสมของผม สวยงามแต่มันไม่มี นั่นก็คือเหตุผลของมันนะครับ สุดท้ายก็จะมีเป็นตัว Limited ตัวพิสดารตัวที่แพง อย่างเช่น ตัวที่ผมเจอที่ฟุกุโอกะที่ผมไปก็คือตัว Metal Structure นะครับเพื่อนๆ ที่เป็นโลหะทั้งตัวขนาดสูงกว่า พี จี อุปกรณ์มีฐานเป็นโลหะรายละเอียด detail สวยงามตัวเป็นแสน มีเงินไม่ได้ต้องมีดวงด้วย ต้องไปสรรหาราคา resale ตอนนี้ก็ทะลุไกลเป็นแสนละ อย่างซาซาบิเนี่ยครับ สมมุติถ้าเป็นตัว Metal Structure อย่างตัวสีแดงๆเนี่ย เป็นตัว Metal Structure ราคาตอนนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกว่าเริ่มต้นจับฉลาก เจ็ดหมื่น ตอนนี้เกือบ สองแสนแล้ว ราคาล่าสุดที่ไปเช็คก็คือทะลุไปประมาณแสนแปดแล้ว นั่นไงครับ ผ่านมาไม่ถึงเดือน จากที่ผมไปช่วงมกราตอนนี้ราคาไปแล้ว อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ผมอยากเรียนเพื่อนๆให้รู้ก่อนเป็นเรื่องที่สอนนะก็คือในการเลือกซีรีส์หรือเลือก type หรือเลือกโมเดลแต่ละรุ่นมีทั้ง เอส ดี เอช จี อาร์ จี เอ็ม จี mg Ver.Ka Perfect Grade แล้วก็ Metal Structure นะครับ ตัวใหญ่สุด เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปให้เพื่อนๆดูนะว่าเล็กกลางใหญ่ไล่ซีรีส์ไปเดี๋ยวผมดิดตั้งรูปจะโชว์แล้วนะเพื่อนตั้ง <laughs> ไปดูกันนะเพื่อนผมขึ้นจอไปดูเลยว่าขนาดไซส์เขามีมาตรฐานของเขาเขาทำมาอยู่นะครับไปดูได้เลย มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้กล่องนี้เพื่อนๆต้องทำยังไงบ้าง ภายในกล่องนี้ครับจะมีแผงพลาสติกแบบนี้อยู่หลายแผง แผงตัวนี้ครับถ้าเป็นอยู่ใน เอ็ม จี Ver.Ka เนี่ยจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าแผง เป็นแผงตัวโมเดลตัวต่อพลาสติก เป็นอุปกรณ์แขนขาส่วนประกอบต่างๆที่เพื่อนๆต้องตัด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 แล้วมารวมกันประกอบเข้าด้วยกันเป็นเป็นรูปเป็นแขน เป็นขา เป็นหัว เป็นอย่างนี้ครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ในกล่องแต่ละกล่องที่ได้มาปุ๊บมันก็จะมีคู่มือเขาเรียกว่า guidebook เป็นวิธีการต่อโมเดล Gunpla แต่ละชิ้น มี run number อยู่ในนี้นะเพื่อนมี A B C มีตัวเลขอยู่ในแต่ละแผงชัดเจน เพื่อนๆทำตาม guidebook ที่ได้มาได้เลยนะครับว่าเริ่มต้นที่ไหนตัวที่หนึ่งคืออะไร มันจะมีเลข run เลยนะครับว่าสมมติหัวหนึ่งหัวที่จะต้องทำเช่นหัวนี้ต้องใช้แผง A ตัวที่ ยี่สิบ ไปต่อกับแผง B ตัวที่ สามสิบ ไปต่อกับแผง C ตัวที่ ห้า ตัดตัดรวมกันมาแล้วก็ประกอบขึ้นมาเป็นหัวหนึ่งหัวนะครับ นั่นก็คือองค์ประกอบของมันจากแผงแต่ละแผงที่เพื่อนๆมี แผงทั้งหมดนี้ใช้เกือบทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ แต่ก็จะมีบางอันที่ไม่ได้ใช้ก็มี ไม่ต้อง worry นะครับทำตาม guidebook จบตาม guidebook ทุกอย่างเคลียร์ในนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องรู้นะครับ หลังจากเราซื้อโมเดล Gunpla มา หนึ่ง กล่อง จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็น mg ก็ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แผง แต่ถ้าเป็น เอส ดี แบบนี้เล็กๆนะครับ ก็คือตัวเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าผม ก็มี สิบ แผงไม่ถึงด้วยนะครับ เนื่องจากขนาดเล็กแล้วก็ต่อง่ายกว่าจำนวนจอยเจยหรืออุปกรณ์ก็จะน้อยกว่า แล้วแต่เลยครับ ถ้าเป็น อาร์ จี พี จี โอ้โห เยอะแยะตะแปะไก่เลยครับเพื่อนๆ แต่มี guidebook guidebook นี่คือสำคัญมาก วิธีการทำทุกอย่างอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของรุ่นที่ผมอยากให้รู้ในเรื่องที่ สอง คือเลือกโมเดลให้ถูก guidebook เอ็ม จี Ver Car Psycho Frame เอาคีมตัดไปตัดแผ่นโมเดลพลาสติกตัว Tamiya Craft ทู ครีมกันดั้มเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการตัดนะครับเพื่อนๆ คือสติกเกอร์ที่ต้องเอาไปจุ่มในน้ำก่อน นี่ครับ นี่คือ decal น้ำนะครับ สีทองทองส่วนจุดดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเส้นตัดสีดำต่างๆ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับเนี่ยใช้ปากกาไฮไลท์เนี่ยเป็นการทำสีดำขึ้นมาเนี่ยแต้ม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  อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอลกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ